I'm an angel with a shotgun, fighting till the war's won. I don't care if heaven won't take me back. I'll throw away my faith.
โอเคนะครับผมตอนนี้เราอยู่กับเกม จี ที เอ V ออนไลน์นะครับ Grand Theft Auto Online ตอนนี้อยู่ในช่อง Toptapgamer ครับผม ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วแชร์กันด้วยนะครับผม ก็ วันนี้เราอยู่กับไฮห้าผม อืม ตอนนี้ผมต้องเก็บเงินนะครับซื้อคอนโดอีกคอนโดหนึ่งนะครับผมเพราะว่า เพราะว่าความอยากได้ เพราะว่าลงรถเต็มเลยอืม จบ นี่ เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้เราใส่ชุดเกราะดีกว่า แล้วเราเอา ฮากุโชใส่ หรอ หรอครับ แล้วพี่จะ
Okay, we're gonna get this equipment. First up, you gotta collect the van from outside my garment factory.
ถ้าผมเปิดไฮห้าได้แล้วเหรอ
When you've got the van, I'll come back to you with details on what to do next. You see, I've split a larger task up into a series of smaller, easily achievable goals. <laughs> Got that from a management book. Does it make you like me more? Do you feel like you're working more effectively?
ครับ เดี๋ยวทำอะไรเสร็จก่อน
Well, hey, at least you're not thinking about having to kill people. <laughs>
ได้
Damn it, I bet that's all you're thinking about now.
เฮ้ย
Okay, now take out the competition. The crew in the alley's gotta go before you swap across the equipment. They can't know which van the box is in.
เราต้อง ไปตรงนู้น เร็ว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 โก้โก้เฮ้ย
All right, they clear? Now for the bait and switch. Move the equipment into our van.
ให้คนอื่นเขานะครับ เข้าทางไหน ถ้าเอารถใหญ่มาเข้าก็ได้นะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว สลบไปอีกหลายนาย สลบอีกหลายนาย ไอ้หาก็ชอบ เออว่าแต่ไฮนี้ไฮใครวะ เราว่ารู้นะเนี่ย เฮ้ย
Okay, now one of you is taking our van and bringing it To Paige. The rest of you are waiting in the alley, taking anyone who shows up on a wild goose chase in the other van.
เข็มขัด เหรอจัดไป มา ว้าว
Shit, backup's incoming.
เดี๋ยว
Lead the crew away from the van with their equipment in it. Take them out to Vespucci. There's an alley the Vagos use.
เฮ้ย บัก
If you torch the van there, they might think it's a gang thing.
บัก บักครับผม บัก อ่า บักเฉยเลย <laughs> โอ้ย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  บักอะไรวะเนี่ย ยาวอ่อน โอ้ไอ้นี่เอ้ย เอาหายแล้ว ใครยิงอะไรกัน หัวห้องนี่มันเป็นคนไหนวะ หัวห้อง น่าจะเวลเยอะหน่อยอ่ะ สักเจ็ดสิบห้าหรือห้าร้อย เพราะว่าเวลส่วนใหญ่แล้วผมไม่ได้เร็วขนาดนั้น แต่ดูแล้วน่าจะเป็นห้าร้อย M กับ F อะ นี่เนี่ย อ้าว
Okay, she's got the stuff. Mission complete.
เข้า safe zone อืม หัวอยู่ นี่ โอ้โห อย่างอย่างเฟี้ยวบอกเลย ก็ ดิฟไม่ไปเลยตรงนี้ เออเอาเอฟเฟกต์โอ้โห มันใกล้เรามาก ที่หมายเกือบตาย F เป็น F หรือ M นั่นน่ะดิ อันนี้ไม่รู้ น่าจะเป็น M หรือ F F เดี๋ยวรอพี่ผมมาก่อน ค่อยไปทำให้กัน นี่แค่รับจ็อบเล็กๆเฉยๆผมคงทำไม่จบหรอกเฮ้ยเดี๋ยวก็ได้เงินมาก็ โอเค M หรือ F ใช่ไหม อินโทรนี่ มีทำไมไม่รู้ ได้ใช้หรือเปล่า
Uh, hello, Doctor. I'm sorry I'm calling the other line. I haven't called back because there's nothing to talk about.
เดี๋ยวผมพิมพ์เขียน
I'm fine with my weight.
ว่า เราจะกลับมาเล่นกันเหมือนเดิมอีกแล้ว
Doc, I done told you losing that kind of weight just ain't gonna happen for me, okay?
จุ๊บชึบโดด โดด เอ้ย ปีน โดด โอ เค
It's my body, it's my life, and I love a look.
อันนี้โดด โดด โอ้โห ไม่โดดวะ เสียเลย ทำให้อะไรกัน โดด โอ้ย ตีวงกลับมาใหม่ อึ๊บ อ้าย มันต้องโดดเว้ย เอากดแล้วเนี่ย ไม่ผ่าน นี่ ฉันเป็นคน ตอนนี้ก็ประมาณเที่ยงคืนนะครับ มันจะหมดรถรถละไอ้พวกที่มันรถอะวันฮาโลวีนฉันนี่ใช่ปะวะ เอาไปก่อนแล้วกัน ถ้าไม่ใช่ค่อยว่ากัน ต่อไปมันเป็นด่านอืมด่านอะไรเนาะ อ๋อ ไอ้ด่านนี้ อ่า ใช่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  เออ ใช่อะใช่นะ อ๋อ M ตัว M M A Z อ๋อ โอเค อ๋อ เขาแก๊งกันหมดเลยนี่หว่า แคนอะ I G N I <laughs> ใช่ป่าวะ ไม่รู้ เฮ้ย จอยมาว่ะ โอ้ ต้องทีดิ ทียี่สิบ <laughs> ชื่อ อีเวนต์แล้วก็ โอเค ครบอย่างไว คลิปนี้ก็ทำให้จบแล้วก็ ปิดคลิปนะครับ ผมก็จะไปอัดตอนอื่นต่อต่อ เฮ้ย คนใหม่ว่ะ ตัวเอ็ม เอา อันนี้ไปค่ะ คุรุมะ ผมว่าผู้ชายแต่งตัวผู้หญิงแน่เลย หน้าตาไม่ค่อยจะเท่าไหร่ คุรุมะ เขาโอ้เขา แยกแยกกันไปเหรอ อุ้ยชิบหาย ลูกนี้เอาทียี่สิบนะ จ้า บันนี่ เอ้ย บัญชี เสียงแต่
Ah, okay, so we're going for the charges.
ทำไมรถมันวับวับแปลกๆที่รู้สึก
Head out to Calafia Bridge, and I'll come back with a P O A.
ดี ไป แล้วเว้ยเซนโตโน่ โอ้โห จะถึงวะเนี่ยวันนี้ โอเค คนนั้นเขาไปเอาเครื่องบิน
So, you're gonna run what's known in the biz as a hijacking because you're, uh, uh well, you're, you're hijacking the Merryweather convoy.
ถือว่าใช้ได้ เฮ้ยบ้า
The bridge is a nice, tidy place to get it done.
ลืมไปว่าเครื่องบิน มันอยู่อีกด่าน หนึ่ง
Not many places they can go, but plenty of options for you. You can station people at vantage points, block the road, and wait for them to roll into the trap. You can try to take out all the drivers at once. You can concentrate really hard and try to make the truck levitate with your minds. <laughs> This is San Andreas, after all.
วันนี้ดูวับวับยังไง ไม่รู้นะ
Do whatever you think will work, but get the truck and don't let anyone follow it.
เฮ้ย เซน โตโน่อย่าคว่ำดิ เอ อ
You're bringing it to Paige and Grapeseed so she can dig out the thermal charges. Oh, yeah, and that reminds me. Try not to blow them up. Do not damage that truck at all, okay? I'll be in touch when there's a target about a click out from the bridge.
พี่เลนไง เฮ้ยแล้วก็โอเค ตามทันแล้ว รู้เปล่าว่าตรงนี้มันมีทางลัดเว้ย เออ โอ้ยติดต้นไม้ นี่ เป็นไง ไวของมันดิฮะ เตรียมขึ้นครับ เตรียมขึ้น เตรียมขึ้นอ๋อแล้วก็ลงอีกรอบ จัดไป เออ ก็แทกไป ทางตรงไว้เสมอ ชัวร์โอ้ย ต้นไม้ ต้นไม้ หายแล้ว บีบแต่เอาช่วยอีก ชูอีก ชูอีก บอกให้ทางตรง จริงๆอ่ะ ถ้าเรานั่งรถไปด้วยกัน แล้วเรากด E อ่ะ แล้วเสร็จแล้วมัน มันจะวาร์ปไปเลย แต่เขาไม่นั่งรถไปด้วยกันอ่ะดิ เอ้ย ดูดู นี่ <laughs> ไปน้ำน้ำ ไม่เอา โอ้ เครื่อง ไอ แอม สีดา โอ้ เพื่อนรับเราทีหนอ อะไรหนอ เพื่อนมารับเราก่อน เราตกน้ำทะเลทราย รอรับเราด้วย ทำไมมันดูแหลกๆวะ นั่นน่ะดิ ขอขยับจอก่อน <laughs> เออ มัน มัน มันดูแหลกๆ ตุ้ม ขอลงจากรถดีกว่า เออ หายละ เฮ้ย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 
They're on the way. Roll out some fly paper, start the...
โอเค นะว่าเครื่องบินเรารู้เราเจอ นี่ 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 โดนหรือไม่โดนค่อยว่ากัน โอเค มอไซค์ใครวะ ตามหลังผู้ใหญ่หมาไม่กัดเลย โอ้โห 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 ผมนี่ถอยหลังเลย ผมนี่กลับบ้านเลยครับ ตามหลังผู้ใหญ่หมาไม่กัด เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว มันหมดแล้วใช่ไหม เฮ้ยมีโหลดมีโหลดเนี่ยโหลดเตี้ย โอ้ยกระแทกเออเออเออ ยังไง เดี๋ยวขับเอง เราอยากขับ เออนายยิง ดีมาก เอ้ยเดี๋ยวรถตัวเองหัก ระเบิดเลย เหยียบกระต้อยเหี่ย โอ้ย เอาใครหลุดอ่ะ ใครเป็นไรอ่ะ จบเหอะคลิปนี้ เอาผมหลุดเหรอ จบครับผมจบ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 ปิดปิดปิด โอเคครับผมอย่าลืมกดไลค์ subscribe กันด้วยนะครับผม สำหรับเกม จี ที เอ อยากให้ผมเล่นต่อก็ คอมเมนต์มากันได้นะครับผมก็ สำหรับเกมนี้ก็เป็นเกมที่ ก็เล่นเรื่อยๆครับมีอะไรทำหลายอย่าง นะผม โอเค สำหรับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับครับผม เย้ บ๊ายบาย ไลค์ subscribe นะ ลาลาลา